สวัสดีค่ะ วันนี้วันพฤหัสนะคะ เด็กมาเจอกับครูเต้าวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะอาทิตย์ที่แล้วครูเต้าสอนเด็กๆเกี่ยวกับอะไรเอ่ยใช่ค่ะ เกี่ยวกับอวกาศ วันนี้นะคะ เมื่อครั้งที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเด็กๆครูเต้าให้เด็กเนี่ยขึ้นไปนะคะ บนอวกาศ และครูเต้าก็สอนไปแล้วว่าบนอวกาศเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างใช่ไหมคะ แล้วก็ให้เด็กเนี่ยจินตนาการตัวเองเป็นนักบินอวกาศใช่ไหมคะ แต่วันนี้นะคะเราจะมาเรียนหน้าที่ ยี่สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบเก้า นะคะ หน้าที่ ยี่สิบแปด ค่ะเขาบอกว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราจำลองไปแล้วใช่ไหมคะว่าเราเป็นนักบินอวกาศวันนี้นะคะเขาถามเด็กว่าเมื่อเด็กๆจินตนาการขึ้นไปบนอวกาศแล้วเด็กๆเห็นอะไรบ้างอ่ะทีนี้มาดูนะคะครูเต้านะคะก็ให้ครูจุ๊บขึ้นรูปข้างบนครูเต้าเลยค่ะเด็กๆเห็นไหมคะเราก็จำลองว่าวันนี้เราอยู่อวกาศเหมือนเดิมค่ะเด็กๆเห็นอะไรมั่งคะครั้งที่แล้วครูเต้าบอกแล้วเด็กๆจะเห็นดวงจันทร์อ่าเดี๋ยวให้ครูจุ๊บขึ้นรูปแบบนี้เลยนะคะเด็กๆก็ดูสิคะรอบตัวครูเต้าเนี่ยนอกจากดวงจันทร์แล้วมีอะไรอีกนะใช่ค่ะดวงดาวเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะแล้วก็อะไรคะโลกอ่าทีนี้เราจะมาลองวาดแค่โลกดวงจันทร์แล้วก็ดวงดาวนะคะโดยให้เด็กเนี่ยฝึกวาดนะคะทีนี้เขากำหนดว่าหน้าที่ ยี่สิบแปด เขาบอกว่าเขามีนักบินอวกาศนะคะเด็กๆก็จะเห็นในหนังสือหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะจะมีเต็มแล้วก็จรวดทีนี้เขาบอกว่าเมื่อเด็กท่องอวกาศแล้วเนี่ยเด็กๆเห็นอะไรที่อยู่ในความมืดของอวกาศบ้างเอ่ยอ่าเด็กๆก็ดูจากทางนี้ได้เลยนะคะและทีนี้เดี๋ยวเราจะมาฝึกวาดกันค่ะค่ะเราก็จะมาวาดรูปเลยนะอ่ะเด็กๆดูนะคะเมื่อกี้เราเห็นไปแล้วใช่ไหมคะครูจุ๊บก็เอาขึ้นที่รอบตัวครูเต้าไปแล้วทีนี้เด็กๆมาเริ่มวาดอันแรกครูเต้าเห็นโลกค่ะโลกเราทำแบบนี้นะคะกลมๆให้เด็กฝึกวาดเลยค่ะเด็กกลมๆใหญ่ๆนะคะอ้าวทีนี้เด็กๆเห็นอะไรคะดวงดาวทีนี้ดวงดาวเด็กวิธีการวาดง่ายๆให้เด็กทำเป็นบวกๆนะคะเต็มไปหมดเลยแค่บวกๆนะคะหรือถ้าใครวาดแบบนี้ได้นะคะเด็กๆก็ฝึกวาดได้ค่ะหรือผู้ปกครองจะช่วยแนะนำน้องๆก็ได้นะคะแล้วก็ต่อไปคุณต้าบอกแล้วเห็นอะไรคะเห็นดวงจันทร์อ่ะเด็กก็วาดดวงจันทร์ให้เล็กกว่าโลกนะคะเด็กโดยการใช้สีเหลืองค่ะหรือถ้าเด็กๆนะคะอยากวาดรูปเกี่ยวกับอวกาศที่เป็นดวงดาวหรือจรวดเด็กๆก็วาดเพิ่มได้นะคะเดี๋ยวคุณต้าจะให้คุณจุ๊บเอารูปขึ้นแบบอย่างให้ตรงนี้นะคะเผื่อเด็กๆอยากจะได้จินตนาการเพิ่มเด็กก็วาดแบบนี้เลยนะคะค่ะต่อไปนะคะหน้าที่ ยี่สิบเก้า เด็กๆคะวันนี้นะคะคุณต้าจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องกราฟกราฟคืออะไรคะกราฟก็คือบอกจำนวนนะคะสิ่งของต่างๆเดี๋ยวคุณต้าจะเอาแบบกราฟตัวอย่างขึ้นให้เด็กดูนะคะอันนี้เด็กๆก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับกราฟแต่กราฟอันนี้เขาบอกว่าให้เด็กเนี่ยเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องเทคโนโลยีค่ะเช่นนะคะให้คุณจุ๊บขึ้นรูปนะคะโทรศัพท์อ่าเด็กๆรู้จักกันไหมเอ่ยค่ะโทรศัพท์แล้วอันที่สองคือโทรทัศน์แบบนี้นะคะแล้วก็อันที่สามค่ะวิทยุค่ะอันที่สี่คือคอมพิวเตอร์ทีนี้นะคะแบบฝึกหัดหน้านี้เขาบอกว่าเดี๋ยวคุณต้าจะอ่านให้เด็กฟังนะคะเขาบอกว่า นะคะ ดูตามอันนี้ได้เลยนะคะคุณจุ๊บขึ้นรูปพร้อมกันเลย โบเดินสำรวจเครื่องมือสื่อสารค่ะ ในห้องเรียนของอนุบาลแห่งหนึ่งนะคะ ได้พบเครื่องมือสื่อสารดังนี้เลยสี่ชนิด โบจึงนำข้อมูลเหล่านี้มาใส่แผนภูมินะคะ ได้แก่หนึ่งนะคะ เครื่องโทรศัพท์มือถือค่ะ เด็กๆรู้จักกันไหมคะอ่าเด็กๆต้องรู้จักกันทุกคนค่ะ เพราะว่าเด็กๆก็ต้องเล่นเกมกันใช่ไหมคะคุณต้องรู้นะ เด็กๆก็เขาบอกว่าโบเนี่ยเจอโทรศัพท์มือถือสี่เครื่องค่ะ ต่อไปอันที่สองค่ะ เขาบอกว่าโบเจอโทรทัศน์ในโรงเรียนค่ะสองเครื่องอ่าเด็กๆก็รู้จักกันใช่ไหมคะ โทรทัศน์ต่อไปค่ะ วิทยุอ่าครูให้คุณจุ๊บขึ้นรูปนะคะ เด็กๆเคยเห็นกันไหมคะ วิทยุนะคะ ส่วนมากเขาจะไว้เออไว้ฟังเครื่องสื่อสารนะคะ จากคลื่นความถี่นะคะ เขาบอกว่าโบเนี่ยเดินเจอวิทยุสามเครื่องค่ะ ต่อไปอันสุดท้ายค่ะ โบเดินเจอในโรงเรียนเนี่ยสำรวจพบว่ามีคอมพิวเตอร์ค่ะหนึ่งเครื่อง ทีนี้เราจะมาเริ่มทำกราฟกันพร้อมกันนะคะ ให้คุณจุ๊บขึ้นรูปค่ะอ่าเขาบอกว่าเด็กๆมาช่วยกันนับก่อนนะคะ เราจะช่วยกันนับแล้วเราค่อยไปใส่ในกราฟนะคะ อันแรกค่ะเขาบอกว่าโบเดินเจอโทรศัพท์กี่เครื่องคะเด็กๆสี่เครื่องใช่ไหมคะ เราจะมานับพร้อมกันค่ะ เครื่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะเดินดูโทรทัศน์ค่ะ โทรทัศน์เขากำหนดให้กี่เครื่องคะสองเครื่องอ่ะเรามานับพร้อมกันค่ะหนึ่ง สอง ต่อไปค่ะ เขาเดินเจออะไรคะ วิทยุสามเครื่องอ่าคุณจุ๊บขึ้นรูปค่ะ เราจะมานับพร้อมกันนะคะหนึ่ง สอง สามจำนวนสามเครื่องค่ะ ต่อไปค่ะ อันสุดท้ายโบเดินเจออะไรคะ คอมพิวเตอร์ค่ะ กี่เครื่องเอ่ยหนึ่งเครื่อง มานับพร้อมกันค่ะหนึ่งทีนี้นะคะเราจะมาใส่กราฟค่ะ เด็กๆก็ระบายสีตามครูจุ๊บแบบนี้เลยนะคะครูจุ๊บขึ้นรูปเลยค่ะ อันแรกเมื่อกี้เรานับไปแล้วนะคะ โทรศัพท์กี่เครื่องคะสี่เครื่องเด็กๆก็ระบายสีแดงค่ะสี่ช่องแบบตามโทรศัพท์แนวตั้งแบบนี้เลยนะคะ แบบครูจุ๊บเลยค่ะ ต่อไปเขาบอกว่ามีอะไรคะเด็กๆใช่ค่ะ มีโทรทัศน์สองเครื่องเด็กก็ระบายสีแบบครูจุ๊บแบบนี้เลยนะ อย่าระบายเกินนะคะ เอาตามที่โจทย์กำหนดเลยค่ะ ต่อไปค่ะ อันที่สามวิทยุค่ะเด็กเขาบอกว่าสามเครื่องอ่ะครูจุ๊บระบายเลยค่ะ เป็นยังไงคะ ระบายตามแบบครูจุ๊บเลยนะ ต่อไปค่ะ อันสุดท้ายค่ะครูจุ๊บคะระบายคอมพิวเตอร์ให้ครูเต้าหนึ่งเครื่องค่ะ แบบนี้เลยนะคะอ่าเสร็จแล้วนะคะจะได้หน้าตาแบบที่ครูจุ๊บทำตามครูเต้าบอกเลยค่ะ วันนี้นะคะครูเต้าฝากการบ้านนะคะ ให้เด็กเนี่ยนะคะทำตามดูคลิปด้วยนะคะ เพื่อความถูกต้องค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะครูเต้านะคะ ก็มีคลิปวิดีโอดีๆนะคะ มามอบให้เด็กได้ชมกันนะคะ โดยการถ่ายทำเนี่ยต้องขอบคุณครูจุ๊บเลยนะคะ และให้เด็กๆเนี่ยสนุกกับการเรียนรู้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกยอดการกดไลค์ด้วยนะคะ วันนี้ครูเต้าไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ